สวัสดีครับ แฟนๆ ลูกอีสานแชนแนลครับ พ้อกันอีกแล้วกับครูก๊อฟนะครับ ในช่องลูกอีสานแชนแนลครับ มื้อนี้สิพามารู้จักนะครับ พืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เขาเอิ้นว่าผักกาดหญ้านะครับ หรือผักกาดหญ้านะครับ ของบ้านเฮา คนอีสานบ้านเฮานี่แหละนะครับ ซึ่งพืชชนิดนี้ก็สามารถเอามาประกอบอาหารได้นะครับ เอามากินนะครับ เป็นผักนะครับ กินกับซุปหน่อไม้นะครับ บ่ว่าสิเป็นซุปหน่อไม้สด ซุปหน่อไม้ส้มนะครับ เข้ากันเลยทีเดียวนะครับ ผักกาดหญ้าหรือผักกาดหญ้านี่ครับ ลักษณะของเขาจะเป็นไม้ล้มลุกนะครับ ลำต้นนี่สั้นติดดินนะครับ ติดผิวดิน ใบนี่สิเป็นใบเดี่ยวนะครับ ออกเป็นกระจุกรูปไข่นะครับ ลักษณะของผักกาดหญ้านะครับเนาะ นะครับ สำหรับดอกแล้วนะครับ ดอกก็สิเป็นช่อนะครับ มันจะแทงออกมาจากกลางลำต้นนะครับเนาะ จากกลางลำต้น ดอกย่อยสิเป็นน้อยๆ เล็กๆ นะครับ แต่สิเป็นสีเหลืองนะครับ สิเป็นสีเหลือง ออกเหลืองๆ นะครับ ผลของเขาก็สิเป็นคล้ายๆ กับถั่ว คล้ายๆ กับถั่ว บักถั่วแปบ บ้านเฮานี่บักถั่วแปบหรือถั่วลันเตานี่นะครับ ก็สิเป็นป่องๆ ออกมานะครับ สำหรับประโยชน์ของผักกาดหญ้านะครับ ประโยชน์ของเขานี่ใช้ได้ทั้งต้นเลยนะครับ โดยการเอาไปต้มไปหยังกินก็ได้นะครับ เป็นการขับปัสสาวะนะครับ แก้ร้อนในเจ็บคอนะครับ บรรเทาอาการผิวหนังอักเสบนะครับ แล้วก็แมลงกัดต่อยนี่เฮาก็ใช้ได้คือกันนะครับ แผลเรื้อรังนะครับ แล้วก็คันจากไอ้การแพ้ของพืชนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสรรพคุณนะครับ ส่วนใบสดหรือเมล็ดนี่นะครับ ก็สิเป็น เขาเอิ้นว่าบำบัดอาการขับปัสสาวะนะครับ นะครับ ส่วนวิธีใช้นั่นมันก็สิมีขั้นตอนอีกหลายนะครับ ส่วนใหญ่นี่ มันก็สามารถที่เอาไปใช้ได้ทุกฤดูเลยนะครับ พวกนี้ใช้งานได้ตลอดทั้งปีนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากไบโอแจงนะครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ สำหรับที่ให้ข้อมูลนะครับ อันนี้มันก็เป็นผักพื้นบ้านนะครับ ที่หากินได้ค่อนข้างที่จะยากแล้วนะครับ เพราะว่าก็ส่วนหลายก็สิถางถิ่มเนาะครับ มันรก นะครับ มันฮกหลาย สำหรับนี่ก็กิน เฮากินยอดเลย กินได้เลยนะครับ แต่ว่าก็ระวังพวกหนามแหน่นะครับ หนามพวกนี้ก็สิทิ่มเอาเหงือกนะครับ เดี๋ยวสิเป็นแผลนะครับ ดังนั้นการกินก็ระวังระวังนะครับ แต่ก็สิเป็นหนามอ่อนๆ นะครับ หนามอ่อนๆ นะครับ เป็นหนามอ่อนๆ ก็กินได้ กินได้ครับ แต่ว่าพวกก้านๆ มันสิแข็งแหน่จักหน่อยครับ มันสิแข็งแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็พอเคี้ยวได้ หยำได้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสรรพคุณของผักกาดหญ้าหรือผักกาดหญ้านะครับ เดี๋ยวสิมีข้อมูลใดๆ เพิ่มเติมนั้นนะครับ ก็ติดต่อสอบถามหรือคอมเมนต์ แล้วก็เดี๋ยวสิเอามาให้เว้าสู่พี่น้องฟังอีกนะครับผม สำหรับมื้อนี้เกี่ยวกับผักกาดหญ้านะครับ ก็อาจสิได้ความรู้บ่มากก็น้อยนะครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ กับช่องลุยสานแชนแนลครับ มื้อนี้สำหรับครูก๊อฟมื้อนี้ สวัสดีครับ